สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Diablo 2 Resurrected นะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ย Remaster นะครับแล้วก็ปรับกราฟิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเปิดทดสอบในวันที่ 13-16 สิงหาคมนะครับเปิดจริงนะครับ 23 กันยายนและวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำระบบ gameplay ต่างๆในเกมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่านี้มันสุดท้ายที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับชมครับเรามาถึงหน้าต่างนะครับสร้างตัวละครนะซึ่งเราจะเห็นว่ามี 7 อาชีพเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าในวันทดสอบหรือว่า closed beta นะครับจะเล่นได้แค่ 5 อาชีพเท่านั้นครับมีอะไรบ้างไปดูกัน นี่ Amazon นะครับ Barbarian Paladin Sorceress นะครับแล้วก็ Druid นะครับที่จะไม่ได้เล่นก็จะมี Necro กับ Assassin นะครับซึ่งเปิดจริงก็คงจะมีครบ7อาชีพนั่นแหละนะฮะ ที่ผมเล่นไว้นะก็จะมี Sorceress นะครับกับ Druid นะครับเล่นไว้แค่เวล6เอง <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะครับอ่ะอาชีพสมัยก่อนนะฮะที่คนจะนิยมเล่นนะครับก็ขอเกริ่นที่ Druid แล้วกันนะครับซึ่งอาชีพนี้นิยมมากๆเลยนะครับอาชีพนี้คือจะแบ่งเป็น3สายก็คือ ใช้เวทได้นะครับแปลงร่างเป็นสัตว์ได้นะแล้วก็เสกสัตว์นะครับอาชีพนี้คือผมชอบมากๆเลยหลายๆคนก็คงจะชอบเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นอาชีพนี้ให้ดูนะครับไปเรามาถึงตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าบรรยากาศยังคงเหมือนเคยนะครับเพิ่มเติมคือกราฟิกสวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นเยอะเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่าง UI กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยหน้าต่าง Up Status นะครับก็ยังคงคุ้นเคยเหมือนเดิมนะครับ หน้าต่าง item ล่ะ เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ หน้าต่าง skill เหมือนเดิมเหมือนเคยนะอันนี้ก็จะแบ่งเป็น3สายที่ผมบอกไปครับอันนี้ก็คือใช้เวทนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงร่างเป็นสัตว์นะอันนี้เป็นเสกสัตว์นะครับขอเกริ่นก่อนว่าตอนแรกนะผมเล่นผสมเอาไว้นะครับก็คือแปลงร่างเป็นสัตว์กับเสกสัตว์นะครับแต่ว่าผมดันไปรี skill นะครับผมคิดว่ารีได้ตลอดไงจริงๆมันเป็น quest นะครับรีได้ครั้งเดียวแล้ว <laughs> ผมมาเปลี่ยนเป็นสายเวทแล้วคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็น2สายนี้นะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นแล้วก็เลย มารีวิวนะครับสายเวทแล้วกันเนาะส่วนอีก2สายก็เดี๋ยวเจอกันเปิดจริงแล้วกันนะโอเคป่ะตามนี้ <laughs> มาดูที่หน้า option กันบ้างครับ ในส่วนของวิดีโอนะกราฟิกนะครับผมจัดเต็มเลยปรับเป็น very high very high นะจัดได้เลยนะครับ audio นะครับเรื่องเสียงก็โอเคปรับได้เยอะอยู่นะ gameplay นะครับมีเพิ่มเติมมาก็จะเห็น auto นะครับเก็บเงิน auto ได้ครับเมื่อก่อนเราต้องคลิกเก็บอันนี้คือเดินผ่านแล้วเก็บให้เลยนะครับอันนี้น่าจะมีเพิ่มเติมอีกนะ รู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับในส่วนของ auto น่าจะมีแบบว่าแยกเก็บ item เป็นสีๆด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวโชว์นะครับก็จะมีโชว์เลือดโชว์ mana นะครับโชว์เวลาได้นะ control ตั้งบนตั้งปุ่มได้นะครับปกติเลย นี่ครับมาดู UI ด้านล่างนะยังคงเหมือนเดิมหลอดเลือดหลอดมานานะครับ เหมือนเดิมนะในส่วนของ skill นี้ก็เซตได้ครับเป็น F1 F2 F3 F4 นะครับเราสามารถเซตได้เลยนะครับNPC ก็ ดูแผนที่แผนที่ก็ยังเหมือนเดิมเลยเห็นป่ะNPC ก็ เหมือนเดิมนะอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับไม่ต้องไปหาโหลดภาคเก่า นะครับถามว่าทำไมมันสามารถปรับกราฟิกเป็นรุ่นเก่าได้ด้วยนะครับโดยการแค่กดปุ่ม G เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่เลยใครที่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆยุค 90 นะครับคุณผู้ชมแค่กดตัว G เท่านั้นฮะคุณก็สามารถกลับไปเป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมได้นะครับ ทำให้เราคิดถึงยุคสมัยก่อนเนาะไม่น่าเชื่อว่าเกมจะพัฒนามาไกลขนาดนี้ครับเนี่ยสามารถกดเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะ สามารถเทียบกราฟิกได้ตลอดเส้นทางเลยครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปใช้ skill ให้ดูแล้วกันครับกับ monster นะไป อันนี้ก็ warp มานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดู นี่ครับโอ้โห สวยมากครับ กด F2 เป็น skill นี่สายเวทนะ ท่านี้แรงมากครับเป็นบอลกิ้ง อันนี้มีน้ำแข็งด้วยนะครับ นี่พ่นน้ำแข็งครับ คือดูอิดมันจะเป็นแบบ เวทรวมฮะใช้เวทรวมได้ครับเป็นเวทธาตุนั่นแหละ มาดูกราฟิกเก่าไหม ดีดูกราฟิกเก่าครับ เก่ามาก นี่สมัยก่อนเป็นอย่างนี้เลยนะครับเก่าเก่า โอ้ภาพแบบ เหลี่ยมมากแล้ว เป็นความเหลี่ยมที่คิดถึงมากเลยนะครับนี่ เป็นหมอกเลยนะฮะกลับมาที่เวอร์ชันเดิมนะครับ นี่โอ้โหสวยขึ้นเยอะเห็นไหม skill ผมจะรีวิวแค่นี้นะฮะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาเล่นนะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาทำคลิปซะก่อนนะครับ ก็เลยรีวิวแบบคร่าวๆให้ดูแล้วกันว่าภาพมันประมาณนี้นะส่วนสายอื่นเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเปิดจริงแล้วกันนะฮะ เดิมทีผมก็ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วก็เลยลืมว่าเอ้ยมันจะให้ทดสอบอีกเมื่อไหร่ว่าครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้ทดสอบนะครับวันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ผมเพิ่งเห็น
I need mana.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว gameplay นะ ที่เหลือก็เดี๋ยวเจอกันเปิดจริงแล้วกันนะครับ วันนี้ไม่แน่อาจจะมีไลฟ์ช่วงเย็นๆค่ำๆนะฮะอาจจะไลฟ์ให้ดูด้วยนะครับ อาจจะมาแบบเล่นสายเสกสัตว์ให้ดูประมาณนี้
Not enough mana.
ตัวภาพก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเลย ส่วนราคาก็อยู่ที่นะครับ 1,200 นะครับสำหรับ PC นะส่วนพวก คอนโซลหรืออะไรเงี้ยผมไม่ทราบนะแต่ก็น่าจะพอๆกันแหละนะครับน่าจะพอๆกัน อ่ะกลับมาบ้านแล้วเพิ่มเติมนะครับมันก็จะมีผู้ช่วยด้วยนะถ้าเราผ่าน quest ที่2นะถ้าทำไม่ผิดนะจะสามารถใช้ผู้ช่วยได้อันนี้ผมเอาผู้ช่วยมายังวะ ดูก่อนสิ <laughs> ลืมเหมือนกันไม่รู้ว่าเอาผู้ช่วยมายัง น่าจะไม่ได้จ้างแล้ว
Yes.
นี่ครับจ้างผู้ช่วยไก่ไปซีตัวนี้ได้ครับนี่ผมซื้อตัวเดิมไว้นี่ เราสามารถจ้างผู้ช่วยได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะขึ้นอยู่ด้านซ้ายบนเห็นป่ะเนี่ยเดินตามมาแล้ว มาดูร้านค้ากันบ้างครับ
Yes.
นี่ร้านค้าก็หน้าต่างเหมือนเดิมดูอันเก่านะเวอร์ชันเก่า เหมือนเดิมเลย <laughs> เพิ่มเติมคือมันดูสวยขึ้นนะครับในส่วนของ scroll เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะสามารถซื้อหนังสือรวมเป็นเล่มได้ครับเดิมทีถ้าเราซื้ออย่างเงี้ยมันเปลืองช่องใช่ไหมซึ่งเวอร์ชันนี้มันก็ยังช่องเล็กเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ช่องเล็กมากเราก็สามารถซื้อหนังสือได้ครับโดยการเปลือง4ช่องนะ เนี่ยซื้อหนังสือมาใส่รวมได้เลยนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่รอเกม Diablo 2 นะครับResurrected อยู่นะครับก็อย่าลืมนะ23 กันยายนนี้เจอกันวันนี้ใครที่อยากจะทดสอบนะครับก็รีบซะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะสำหรับคนที่ซื้อหรือเปล่านะแต่สำหรับคนที่ซื้อสามารถทดสอบได้แน่นอนครับแต่ครั้งก่อนน่ะคือมันสุ่มครั้งก่อนมันสุ่มครั้งนี้ผมไม่รู้ว่าคนจะสุ่มเนี่ยเล่นได้หรือเปล่านะแต่ที่ชัวร์ๆคือซื้อเนี่ย หรือว่า pre-order ไว้คือเล่นได้นะครับก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะใครที่ซื้อไว้อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเจอกันอีกที23 กันยายนนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่น้ำตัวกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันนะครับ
Not in town.
จุ๊บจ้า